สวัสดีครับ โอเคก็วันที่สามของการอัดวิดีโอการทำงานนั่นเองนะคะ ก็ความคืบหน้าตอนนี้ก็คือเราได้ขามาสองขาแล้วครับ เย้ เราได้ใส่เอ่อตัวเดือยอันนี้เข้าไปช่วยแล้วนะคะ เพื่อให้มันสามารถล็อกกันได้ วันนี้ก็คือจะมาทำตัว joinery อันนี้นะคะ ที่คราวที่แล้วเราบอกว่าเราทำขึ้นมาเพิ่มเป็นแบบที่สามเพราะว่ามันจะแน่นขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้เดือยแบบแบบอย่างนี้ เพื่อที่จะมาช่วยเสริมส่วนสูงให้กับเก้าอี้นะคะ เราจะมาทำอันนี้กัน ไปเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวเดือยกันก่อนนะคะ ซึ่งเดือยเนี่ยมันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็นสัญลักษณ์บวกนะคะ ซึ่งวิธีการวัดเนี่ยก็คือ เดี๋ยวเราจะวัดตรงเนี้ยเข้าไปสองเซนเหมือนกัน แล้วก็เราจะทำขาตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่สั้นที่สุดมีความยาวตั้งแต่ตรงนี้จนถึงล่างสุดเนี่ย ยี่สิบสี่จุดห้า เซนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นขายาวเนี่ยมันจะเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า ซึ่งตัวนี้ก็คือวัดมา
ยี่สิบหกจุดห้า มันจะหายไปสองเซนพอดี
สำหรับการเข้าไม้นะคะครบแล้วสี่ด้านแล้วก็เอาไม้ฉากนะคะ วัดให้มันฉากทั้งสี่ด้านนะคะ ปึ๊บครบแล้วเราก็จะได้เส้นทั้งสี่มานะคะ ซึ่งต่อไปก็คือวัด ศูนย์จุดห้า เท่าเดิม หรือว่าจะวัดจากอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ ศูนย์จุดห้า เหมือนกันนะคะ นี่ ปิ๊ง เราก็จะได้เส้นมาทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ และเดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดไอ้ตรงส่วนนี้
ส่วนนี้ ส่วนนี้ แล้วก็ส่วนนี้ออกนะคะ
จะเหลือแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปตัดกันเลย ปิ้ง วาร์ปมานะคะ โอเค ก็คือเราก็จะใช้ตัวนี้ช่วยนะคะ ให้มันเอียงอย่างนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะตัดแบบเส้นตรงนี้นะคะ โดยที่เราจะต้องค่อยๆเอียงเลื่อยให้มันไปตามเส้นนะคะ ซึ่งจะต้องไม่ให้มันเกินไอ้ตรงข้างหลังนี้นะคะ เพราะข้างหลังนี้มันจะมีขีดนิดนึง แต่ว่ามัน มันต้องห้ามเกิน เดี๋ยวเอาให้ดู นี่นะคะ มันจะมีขีดนี้ อ่า แล้วก็ห้ามเกินตรงจุดนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าด้านเมื่อกี้ไม่ถนัดก็เราสามารถปรับมาเลื่อยด้านนี้ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆด้านนู้นเนี่ยที่เลื่อยเมื่อกี้คือแดดจ้ามาก เราย้ายมาฝั่งนี้กันดีกว่า เราก็จะเห็นไอ้ตรงขีดที่เราห้ามเกินด้วย แล้วก็เห็นไอ้ตรงตรงฝั่งยาวๆที่เราต้องเลื่อยด้วยเช่นกันค่ะ พอมันถึงขีดตรงนี้ปุ๊บอะ แล้วมันเลื่อยไม่ได้แล้วอะ เราก็ค่อยๆเอียงองศากลับไปด้านนู้น เพื่อให้มันไปเลื่อยตรงฝั่งนู้น แต่ว่าอย่าให้ไม้อะมันหลุดแบบขนาดนี้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเบี้ยว หรือไม่มันก็จะ เอ่อ เลื่อยตรงนี้ไปด้วยเลยค่ะ ได้อยู่ โอเค พอเราเลื่อยตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำกลับทั้ง แปด ครั้ง ก็คือด้านละสองครั้ง มีด้านนี้ ขีดนี้ กับขีดนี้นะคะ แล้วก็พลิกด้านไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะทำครบทุกด้านค่ะ โอเค งั้นขอตัวไปเลื่อยต่อก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอามันออกมาก่อน พอเราแบบว่าเลื่อยครบทั้งสี่ด้านแปดทีแล้วนะคะ เราก็ต้องล็อกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้สิ่วเนี่ยเป็นตัวแซะอันนี้ออก อาจจะใช้ตะลุมพุบช่วยนิดหน่อย แต่ว่าถ้าถึงตอนท้ายแล้วเราก็สามารถใช้มือได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปทำกัน ฟริง สิ่วมาแล้ว โอเค ก็อย่างแรกนะคะ ก็คือเอาด้านที่เรียบของสิ่วเนี่ยแต่งขอบก่อนนะคะ เพื่อให้ไม้มันไม่แตก เราก็อาจจะแบบจิกไว้นิด ไว้นิด โอ้ <laughs> ล็อกไม่แน่น เดี๋ยวล็อกก่อน เออ มันไม่แน่นเลยอ่ะ คือมันเหมือนจะแน่นแต่มันก็ไม่แน่น แน่นชัวร์ โอเค เราเปลี่ยนมาใช้ F-Clamp แทนละ เพราะว่าที่หนีบไม่ได้เรื่อง ที่หนีบไม่ได้เรื่อง มา ยากจัง เอ้ยเอ้ย จะได้แล้ว จะได้แล้ว พอสมมุติว่าตอกตรงนี้ไปได้จนมั่นใจแล้วว่าถ้าตอกด้านเนี้ยไม้จะไม่ฉีกเนี่ย ก็สามารถตอกด้านนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะแบบแงะไม้ตรงนี้ออกไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ เราไม่เล็มขอบก่อนเนี่ย ถ้าเกิดเราไปทำอีกด้านหนึ่งเลยอะไม้มันก็จะแตกนะคะ คราวนี้เราจะไม่ทำ case study เหมือน อี พี ที่แล้วแล้ว เนื่องจากเฮ้ยไม้แตก เราไม่อยากมาใส่กาวร้อนแล้วนะคะ อ่า อย่างนี้นี่เอง สังเกตได้ว่าถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ทำขอบตรงนี้ก่อนไม้มันก็จะไปไปเลยจ้า แต่ว่าถ้าเราทำขอบแล้วก็โชคดีไป ถ้ามันไม่ขาดอะเราอย่าเพิ่งฉีกนะ เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการที่แบบไม้ไม้จะฉีกตามมากๆ นี่เราก็ใช้ความคมของสิ่วให้เป็นประโยชน์ เดี๋ยวไว้จะทำ อี พี ลับสิ่วให้ โอเคค่ะ พอเราเอ่อใช้สิ่วเนี่ยไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งละ เราก็จะพลิกด้านทำนะคะ มันจะได้รวดเร็วแล้วก็ safety first ในการที่ว่าจะไม่ให้ไม้มันแตก นี่เห็นไหม ถ้าเกิดว่าสิ่วมันรับมาดี มันก็จะสามารถใช้เพื่อเอ่อขูดไม้ออกได้เลยนะคะ เพราะมันจะมีความแหลมของตัวมันเองอยู่แล้ว อ่า โอเค ก็จะสังเกตได้ว่ามันก็จะถึงครึ่งหนึ่งแล้ว คือเราทำไปครึ่งทาง มันก็จะเหลืออีกครึ่งหนึ่งด้านนี้ ซึ่งเราก็แค่พลิกด้านนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยกับอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือค่ะ อาจจะมองไม่เห็นเนาะ แต่ว่านี่ด้านนี้ นี่ นี่ มันก็จะไม่แตกถ้าเกิดว่าเราเล็มขอบแล้วค่ะ ก็ทำอย่างนี้ให้ครบทั้งสี่ด้าน เดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายกันว่าจะเป็นยังไง ฟริง เสร็จแล้วนะคะ ด้านหนึ่งนะคะ ก็น่ะ จะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล็มให้มันแบบว่าสวยขึ้น แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ กับอีกสามด้านที่เหลือ ทุกคน มันเสร็จแล้วจ้า เย้ ก็อาจจะต้องมาทำร่องสัปดาห์หน้าเนื่องจากว่าเวลาหมดแล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาทำร่องกัน อันนี้เอาเดือยไปก่อน โอเค แค่เดือยก็ปาไปสองคาบแล้วนะคะ ก็คือมันเป็น joinery ในรูปแบบที่แข็งแรงนะ คือส่วนตัวเราชอบแบบนี้นะ เพราะว่ามันแข็งแรง แล้วมันก็ไม่ได้ทำยากอะไร แค่มันอาจจะใช้เวลานาน เนื่องจากว่าเราก็เป็นมือใหม่ด้วย แล้วก็การแบบใช้สิ่วใช้เลื่อยอะไรเงี้ย มันต้องเลื่อยแบบแปดที ใช้สิ่วแปดรอบแบบว่าข้างเนี่ย คือกว่าจะเอาแบบข้างหนึ่งออกได้ มันก็ใช้เวลานาน แล้วนี่มีตั้งสี่ สี่ สี่ข้างนะคะ ก็เลยแบบใช้เวลานาน ปาไปสองคาบนั่นเอง โอเค เดี๋ยวครั้งหน้ามาทำร่องกัน ครั้งนี้ก็ได้แค่นี้ ก็เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย